สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในช่อง Tz Studio นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่าย dtac นะครับซึ่งในส่วนของ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาแจกทั้งหมดนะครับ สิบเจ็ด ตัวด้วยกันนะครับ ก็จะมีเน็ตนะครับ ความเร็วอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม บี ห้าร้อย เอ็ม บี หนึ่งกิก สองกิก ห้ากิก สิบกิก และสูงสุดเลยนะครับ อยู่ที่ สี่สิบแปดกิกนะครับ และในส่วนของระยะการใช้งานนะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่ง วัน เจ็ด วัน สามสิบ วัน หนึ่ง เดือน และสูงสุดนะครับ อยู่ที่ หก เดือนนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากจะใช้ส่วนของรหัสเน็ตฟรีค่าย dtac นะครับ ก็สามารถฟังรายละเอียดในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เพราะผมเชื่อว่านะครับในส่วนของเน็ตฟรีแต่ละตัวในคลิปวิดีโอนี้นะครับ สามารถใช้ได้อย่างแน่นอนนะครับ แต่จะใช้ได้ไม่เหมือนกันนะครับในแต่ละซิมนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากใช้เน็ตฟรีนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ จะต้องมีส่วนของเงื่อนไขนะครับสามเงื่อนไข หนึ่ง จะต้องเป็นซิมระบบเติมเงินนะครับ สอง จะต้องเปิดซิมมาแล้วไม่ต่ำกว่า สาม เดือนนะครับ และสามนะครับจะต้องเติมเงินมาแล้วไม่ต่ำกว่า สามร้อย บาทนะครับ ใครที่มีครบ สาม เงื่อนไขนี้นะครับ สามารถใช้ได้อย่างแน่นอนนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ข้อความไม่เข้านะครับ ในส่วนของการกดสมัครเน็ตฟรีดีแทคนะครับ และข้อความไม่เข้านะครับ ก็ลองให้ทุกคนนะครับ ปิดเครื่องและเปิดเครื่องดูใหม่นะครับ เพราะบางตัวนะครับข้อความอาจจะดีเลยนะครับ และก่อนที่จะไปรับชมรหัสเน็ตฟรีของค่าย dtac นะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปวิดีโอต่อไป และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Tz Studio นะครับ และหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอ่ะพร้อมแล้วไปรับชมเน็ตฟรีของค่าย dtac สิบเจ็ด ตัวเด็ดกันได้เลยนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ กดดอกจัน หนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันแปดห้าศูนย์สี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันแปดห้าศูนย์สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม บี นะครับ ระยะการใช้งานอยู่ที่ หนึ่ง วัน ไปดูตัวที่สองกันได้เลยนะครับ ตัวที่สองนะครับ กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ ห้าร้อย เอ็ม บี ระยะการใช้งานอยู่ที่ หนึ่ง วันนะครับ ไปดูตัวที่สามกันได้เลยครับ เน็ตฟรีตัวที่สามของค่าย dtac นะครับ กดดอกจันสามเก้าเก้า ดอกจันเจ็ดห้าสี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจันสามเก้าเก้า ดอกจันเจ็ดห้าสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่หนึ่งกิก ระยะการใช้งานอยู่ที่ หนึ่ง วันนะครับ ไปดูตัวที่สี่กันได้เลยครับ ตัวที่สี่นะครับ กดดอกจันสองสองสอง ดอกจันสองเก้าสี่สี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจันสองสองสอง ดอกจันสองเก้าสี่สี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่หนึ่งคลิก ระยะการใช้งานอยู่ที่หนึ่งวัน ไปดูตัวที่ห้าได้เลยนะครับ สำหรับเน็ตฟรีตัวที่ห้านะครับ กดดอกจันสองสองสอง ดอกจันแปดสี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่หนึ่งคลิก ระยะการใช้งานอยู่ที่หนึ่งวัน ไปดูตัวที่หกกันได้เลยครับ ตัวที่หกนะครับกดดอกจันสามเก้าเก้าดอกจันห้าห้าสี่เหลี่ยมดอกจันสามเก้าเก้าดอกจันห้าห้าสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่สองกิกระยะการใช้งานอยู่ที่เจ็ดวันนะครับคลิปนี้ก็จะมีเน็ตเจ็ดวันนะครับเยอะสุดเลยนะครับ ตัวที่เจ็ดนะครับกดดอกจันหนึ่งศูนย์สามดอกจันแปดสี่เหลี่ยมนะครับดอกจันหนึ่งศูนย์สามดอกจันแปดสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่หนึ่งกิกระยะการใช้งานอยู่ที่เจ็ดวันไปดูตัวที่แปดกันได้เลยครับ ตัวที่แปดนะครับกดดอกจันสามเก้าเก้าดอกจันห้าห้าสี่เหลี่ยมนะครับก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่สองกิกนะครับระยะการใช้งานอยู่ที่เจ็ดวันไปดูตัวที่เก้ากันได้เลยครับ ตัวที่เก้านะครับกดดอกจันหนึ่งศูนย์สามดอกจันแปดสี่เหลี่ยมนะครับดอกจันหนึ่งศูนย์สามดอกจันแปดสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ สองกิกนะครับระยะการใช้งานอยู่ที่เจ็ดวันนะครับไปดูตัวที่เก้ากันได้เลยครับ เน็ตฟรีตัวที่เก้านะเน็ตฟรีตัวที่สิบนะครับกดดอกจันสองสองสองดอกจัน สี่แปดสี่เหลี่ยมนะครับดอกจันสองสองสองดอกจันสี่แปดสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่สองกิกนะครับระยะการใช้งานอยู่ที่เจ็ดวันนะครับอันนี้นะครับใครที่กดสมัครครั้งที่หนึ่งไม่ได้นะครับก็ลองกดสมัคร สองถึงสาม ครั้งดูนะครับเพราะข้อความในส่วนของเน็ตฟรีบางตัวนะครับมันก็อาจจะ delay นะครับไปดูตัวที่สิบเอ็ดกันได้เลยนะครับตัวที่สิบเอ็ดกดดอกจันหนึ่งศูนย์สามดอกจัน หนึ่งห้าศูนย์สี่เหลี่ยมนะครับดอกจันหนึ่งศูนย์สามดอกจันหนึ่งห้าศูนย์สี่เหลี่ยมนะครับก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่สองกิกระยะการใช้งานอยู่ที่วันไปดูตัวที่สิบสองกันได้เลยครับ ตัวที่สิบสองนะครับกดดอกจันสามเก้าเก้าดอกจันหนึ่งห้าศูนย์สี่เหลี่ยมนะครับดอกจันสามเก้าเก้าดอกจันหนึ่งห้าศูนย์สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่สองกิกระยะการใช้งานอยู่ที่เจ็ดวันนะครับไปดูตัวที่สิบสามกันได้เลยครับ ตัวที่สิบสามนะครับกดดอกจันหนึ่ง ศูนย์สี่ดอกจันแปดห้าศูนย์สี่เหลี่ยมนะครับดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันแปดห้าศูนย์สี่เหลี่ยมนะครับก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่สองกิกระยะการใช้งานอยู่ที่หนึ่งเดือนเต็มนะครับไปดูตัวที่สิบสี่กันได้เลยครับ ตัวที่สิบสี่นะครับกดดอกจันสามเก้าเก้าดอกจันหนึ่งศูนย์สามสี่เหลี่ยมนะครับดอกจันสามเก้าเก้าดอกจันหนึ่งศูนย์สามสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ห้ากิกนะครับระยะการใช้งานอยู่ที่หนึ่งเดือนเต็มนะครับไปดูตัวที่สิบห้ากันได้เลยครับ ตัวที่สิบห้านะครับกดดอกจันสามเก้าเก้าดอกจันสองเจ็ดห้าสี่เหลี่ยมนะครับดอกจันสามเก้าเก้าดอกจันสองเจ็ดห้าสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่สิบกิกระยะการใช้งานอยู่ที่หนึ่งเดือนเต็มนะครับไปดูตัวที่สิบหกกันได้เลยครับ ตัวที่สิบหกกดดอกจันสองสองสองดอกจันหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมดอกจันสองสองสองดอกจันหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ก็จะเป็นเน็ตไม่หั่นไม่ลด speed นะครับสามารถใช้ได้หนึ่งเดือนเต็มนะครับใครได้ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับไปดูตัวที่สิบเจ็ดตัวสุดท้ายกันได้เลยครับ ตัวที่สิบเจ็ดกดดอกจันสามเก้าเก้าดอกจัน สองศูนย์เก้าสี่เหลี่ยมนะครับดอกจันสามเก้าเก้าดอกจันสองศูนย์เก้าสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่สี่สิบแปดกิกนะครับระยะการใช้งานอยู่ที่หกเดือนสามารถรับเน็ตฟรีตัวนี้ได้นะครับเดือนละแปดกิกเลยนะครับใครได้ตัวที่สิบหกตัวที่สิบเจ็ดนะครับบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับก็ก่อนจบคลิปนะครับใครที่ได้ในส่วนของเน็ตฟรีตัวไหนนะครับก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับส่วนใครที่ไม่ได้นะครับก็ไม่ต้องเสียใจนะครับในส่วนของตรงนี้ใครที่ไม่ครบในส่วนของเงื่อนไขสามเงื่อนไขที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับก็ไม่สามารถใช้ได้นะครับแต่หากใครที่ครบสามเงื่อนไขนะครับก็สามารถใช้ได้อย่างแน่นอนนะครับส่วนใครที่กดสมัครแล้วนะครับก็ความไม่เข้าเลยนะครับก็ทุกคนลองกด สองถึงสาม ครั้งนะครับหรือไม่ก็ปิดเครื่องและเปิดเครื่องดูใหม่นะครับเพราะบางตัวนะครับก็ความมันอาจจะดีเลยนะครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับในคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ